สวัสดีทุกคนแล้วก็จะพาทุกคนไปคาเฟ่ลับย่านนนทบุรีอำเภอไทรน้อยกันจ้า หลังจากที่เราลง MRT บางไผ่แล้วก็มาต่อกันที่รถส่วนตัว เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีรถประจำทางและรอรถตู้ไม่ไหวเพราะอยากไปใจจะขาด จุดสังเกตทางเข้าของร้านนะคะ ก็จะเจอสะพานแดงเราเลี้ยวเข้าไปเลยจ้า จากนั้นเราเลี้ยวซ้ายซอยแรกเลย ตรงไปเรื่อยๆจะเจอซอยแก้วล้วนหมู่7ก็เลี้ยวไปเลยสิคะ ทุกคนเห็นแบบนี้ไม่ได้หลงนะ แต่คือมาถูกทางแล้วจ้าคาเฟ่ลับของเรา เห็นไหมบอกแล้วว่ามาถูกทางไม่ได้หลง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชายนา
ชายนาคาเฟ่ค่ะ
ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
พอเดินเข้ามาจะเจอกับคาเฟ่หรือคนที่นี่เรียกว่า Garden Room สามารถสั่งอาหารเครื่องดื่มตรงนี้ได้เลย แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศภายในร้าน Garden Room คือแบบตกแต่งสวยมาก บรรยากาศคือแบบเงียบสงบสุดจ้า
หลังจากที่เราสั่งอาหารเสร็จเราก็จะได้ป้ายเบอร์โต๊ะมา แล้วเราก็ไปที่โต๊ะกันได้เลยครับ
ระหว่างรอออเดอร์มาเสิร์ฟเราก็ไปให้อาหารปลากันเถอะ
เราสามารถให้อาหารปลาได้ด้วยนะคะ ราคาแค่ 10 บาทเองค่ะ
นี่นะคะคือชายนาคอฟฟี่นะคะเป็น signature ของร้านนะคะเรามาลองกินกันว่าเป็นไง มันแบบมีกลิ่นกาแฟไว้แล้วก็แบบ มีกลิ่นน้ำ มะพร้าวแล้วก็มีเนื้อมะพร้าวข้างในอร่อยมากค่ะ
อาหารมาแล้วทุกคน พี่พนักงานก็จะมาเสิร์ฟถึงแพแบบนี้เลย บริการดีมาก
ค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารเราก็พร้อมแล้วนะคะ ก็จะมียำชายนาค่ะ แล้วก็ หมูกรอบชายนาค่ะ อันนี้สองอันนี้เป็น signature ของร้านนะคะ แล้วก็จะมีตำไทยค่ะ กับไข่เจียวหมูสับ แล้วก็ผัดกะเพราไม่พริกนะคะ แล้วก็ตำไทยไม่พริกค่ะ มาค่ะ เราจะมาชิมกันค่ะ เราจะชิมหมูสับ ชิมหมูสับ กินกับข้าวนะคะ สุดยอด อร่อยมาก
ต่อไปก็เป็น signature ของทางร้านอีกเมนูหนึ่งนะครับ ชื่อหมูกรอบชายนาครับ เอ้า ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่ใช่แค่กรอบธรรมดาแต่กรอบมาก มาจ้าเนื่องจากเราทนความหิวไม่ไหวเราก็มาทานกันเลยสำหรับใครที่เปรี้ยวปากตามสามารถตามมาทานได้ที่ชายนาคาเฟ่เลย วู้ดูสิ น่ากินใช่ไหมล่ะ สภาพ ต่อไปชมบรรยากาศกัน
ค่ะแล้วก็ร้านคาเฟ่เนี่ยนะคะ มีมุมถ่ายรูปมากมายให้เราเลือกถ่ายกันเลยทีเดียวค่ะ ไปชมกันเลย และก็ด้านบนนะคะ เราสามารถขึ้นไปชมวิวท้องนาได้ค่ะ ไปชมกันเลย
ค่ะ ใครอยากจะมาที่ชายนาคาเฟ่นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Instagram หรือเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ